รีวิวสั้นๆนะครับลำโพงคอมพิวเตอร์ EDIFIER R หนึ่ง เก้า บี ที ตัวนี้เชื่อมต่อได้สาม device พร้อมกันนะครับ รูปลักษณ์หน้าตาหรือว่าสเปคอื่นๆ ไปเช็คตามเว็บไซต์หรือร้านค้าอื่นๆได้นะครับ อันนี้จะมารีวิวจากการใช้งาน เชื่อมต่อได้สาม device พร้อมกันนะครับ ก็จะเป็นปุ่มตรงทางขวามือนะครับ ไฟสีแดงเนี่ยคือหนึ่ง device ไฟสีเขียวก็คืออีกหนึ่ง device ไฟสีน้ำเงินก็คืออีกหนึ่ง device เป็นสาม device โดยผมลองเชื่อมต่อ PlayStation ห้า คอมพิวเตอร์ แล้วก็โทรศัพท์มือถือ ไฟสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นบลูทูธนะครับ เชื่อมต่อกับมือถือได้ แล้วก็ไฟสีแดงจะเป็นการเชื่อมต่อแบบคอมพิวเตอร์ เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์โดยใช้สาย ยู เอส บี นะครับ ไม่ใช่สายแจ็ค สามจุดห้า ใช้สาย ยู เอส บี เท่านั้น ส่วนแจ็ค สามจุดห้า ผมเชื่อมต่อ อ่า ผ่านจอคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จากจอคอมพิวเตอร์เข้ามาที่ลำโพงตัวนี้เป็น PlayStation ห้า ก็เท่ากับว่าเป็นสาม device พร้อมกัน โดยสามารถกดปุ่มนะครับ ปุ่มนี้ให้มันเปลี่ยนสีเพื่อเป็นการสลับ device ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น PlayStation ห้า คอมพิวเตอร์ หรือว่าโทรศัพท์มือถือ ก็ไฟสถานะก็จะแตกต่างกันไป สีน้ำเงิน สีเขียว สีแดง โปรดสังเกตให้ดีนะครับ ส่วนทางช่องทางขวามือนี่ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่หูฟังนะครับ ใส่หูฟัง ส่วนไมโครโฟนใช้ได้ด้วยไหมยังไม่ได้ลองนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะ ก็เสียงถ้าอยู่ในห้องเล็กๆก็ถือว่าดังดีในระดับหนึ่งนะครับ และจากที่ทดสอบก็คือถ้าสมมุติว่าเราเชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี เฉยๆ ยู เอส บี เฉยๆนะครับ ยู เอส บี นี่ก็คือเป็นไฟเลี้ยงในตัวด้วย แล้วก็เป็นปลั๊กเชื่อมต่อในตัวด้วยนะครับ สำหรับใครที่ต้องการใช้แจ็ค สามจุดห้า ในการใช้งาน ก็จะต้องจำเป็นใช้สาย ยู เอส บี เชื่อมต่อนะครับ หรือว่าจะเอาสาย ยู เอส บี เชื่อมต่อกับอะแดปเตอร์พวกโทรศัพท์ก็ได้ เพื่อเป็นการไฟเลี้ยง เป็นการใช้ไฟเลี้ยงนะครับ ก็จากที่ใช้มาสังเกตมานะครับ การใช้ ยู เอส บี เฉยๆเนี่ย ผมสา ผมลองเสียบกับเครื่องใช้ ยู เอส บี เฉยๆเนี่ย ผมเสียบกับช่องเนี้ยของเครื่อง Nintendo Switch ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เออ ต่อไม่ได้ยุ่งยากอะไร แต่ แต่เสียงที่ออกมาจากการเชื่อมต่อ ยู เอส บี เนี่ยอาจจะเบาไปนิดนึง สู้การเชื่อมต่อแบบแจ็ค สามจุดห้า ไม่ได้นะ ส่วนพลังเสียงก็ ตาม ตามขนาดแล้วก็ตามราคานะครับ แล้วก็พวกลำโพงเนี่ยผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ก็จะมาบอกหลักๆ ก็คือว่ามันเชื่อมต่อได้สาม device พร้อมกัน โดยการกดปุ่มตรงนี้นะครับ ให้มันแสดงสัญลักษณ์น้ำเงินเขียวแดงนะ แตกต่างกันไปก็เป็นการใช้งานที่ บางท่านอาจจะชอบนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันครับ ไม่ได้ทดสอบอะไรนะครับ แค่มาอธิบายว่า มันทำอะไรเบื้องต้นยังไงได้บ้างนะครับ เผื่อว่าท่านอื่นๆจะ ซื้อมาใช้งาน นะครับ ตัวนี้ มีแค่ลำโพงมา แล้วก็มีคู่มือมา แล้วก็มีแค่สาย สามจุดห้า สายแจ็ค สามจุดห้า to แจ็ค สามจุดห้า นะครับ สั้นๆนะ ก็ใครที่ คิดว่ามีปลั๊กหรืออะไรเงี้ยไม่มีนะครับ ไม่มี เป็นแค่สาย ยู เอส บี นะ ขอบคุณครับที่รับชมครับ